พากย์ไทยภาพยนตร์เรื่องนี้มีชีวิตในการ จากการแต่งแต้มสีสันนะฮะให้มีทั้งเสียงฮาและยังคงคุณภาพแก่นแท้ของบทพากย์ไทยได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับวันนี้ก็ ในนามของ Sony Pictures ประเทศไทยนะฮะก็ขอขอบคุณทางพี่โต๊ะและก็ทีมพันธมิตรทุกท่านที่ได้ให้เกียรติกับภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกนะครับและขอให้ ทุกท่านได้รับชมมังกรหยกอย่าง มีความสุขนะฮะแล้วก็สัมผัส เสียงภาษาไทย เรียกว่าเป็นตำนานจริงๆก็เดี๋ยวคงจะได้ชมนะครับ
แล้วก็แน่นอนหลายๆคนนะคะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินเสียงทีมพากย์พันธมิตร แต่จะมีสักกี่คนที่เคยได้เห็น หน้าจริงๆและตัวเป็นๆ ของท่านเหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ขอเรียนเชิญเลยนะคะผู้ก่อตั้งทีมพันธมิตรขึ้นกล่าวอะไรสักเล็กน้อยดีไหมคะที่เราเรียกว่าพี่โต๊ะพี่โต๊ะเนี่ยนะคะหลายคนอาจจะ ถ้าแค่เอ่ยคำเท่านั้นเองนะคะทุกคนก็จะสามารถจำเสียงท่านได้แล้วนะคะแต่จะมีสักกี่คนที่เห็นหน้าท่านวันนี้นะคะท่านได้เกียรติมาร่วมงานของเราในวันนี้และร่วมรับชมภาพยนตร์ในวันนี้ด้วยขอเรียนเชิญพี่โต๊ะขึ้นกล่าวอะไรสักเล็กน้อยดีไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมีการเชิญทุกท่าน เดี๋ยวเชิญพี่โต๊ะขึ้นกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนิดนึงก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเชิญพี่ๆทุกท่านกล่าวค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง Sony Pictures นะฮะ ที่ให้เกียรติเราในการ จัดทำเสียงภาษาไทยในหนังเรื่องนี้ การเดินทางของทีมพากย์พันธมิตรอยู่ในเมืองไทยกับคนดูหนังพากย์ไทยมา 30 กว่าปีแล้ว งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกรา และผมก็รอวันเลิกรามาหลายหลายปี เพราะมันก็อายุมากๆกันแล้ว และอย่างที่บอกว่าการทำงานสไตล์พันธมิตรเนี่ยมันจะยากกว่าปกตินิดนึง นักพากย์หลายๆคน พากย์หนังเรื่องเดียวกันกับที่อื่นเนี่ย2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็จบเรื่องแล้ว แต่ถ้าหนังเรื่องเดียวกันมาอยู่ในมือพันธมิตร เจอไปครึ่งวัน 7-8 ชั่วโมง ผมจะขอโน่นขอนี่ขอนิดขอหน่อยขอเติมโน่นเติมนี่ ภาษาพูดคนแปลมาแปลอย่างดีแล้ว แต่ถ้าคนไทยฟังไม่รู้เรื่อง เป็นสแลงของต่างประเทศอย่างเงี้ย ผมก็จะให้เขาแก้ไขหน่อยนะ เติมนิดเติมหน่อย ขอเพื่อนๆมาตั้ง 30 ปีแล้ว แล้ววันนี้เพื่อนฝูงแต่ละคนก็ คงจะเหนื่อยกับเรามามาก แล้วผมก็เหนื่อยกับตรงนี้มากจริงๆ ก็รอเวลาว่าเมื่อไหร่นะ มันจะมีหนังที่ผมตั้งใจว่าถ้าจะเริ่มเมื่อไหร่เนี่ย ขอหนังที่มีตัวละครเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ และจะจัดนักพากย์ที่เป็นพันธมิตรตั้งแต่รุ่นก่อตั้ง จนมารุ่นคลาสสิก จนมาถึงเป็นรุ่นใหม่ไฟแรง มาเจอกันในหนังเรื่องเดียวกันให้ได้มากที่สุด แล้ววันดีคืนดี ทาง Sony Picture ก็โทรไป บอกว่ามังกรหยกของฉีเคอะอยู่ที่ Sony Picture และยินดีให้พันธมิตรจัดการดูแลเสียงพากย์ไทยหนังเรื่องนี้ นี่มันคือจุดที่สุดของพันธมิตรเลยครับ ของผมเลยว่ามันถึงเวลาแล้วที่ ต้องลากันด้วยหนังเรื่องนี้ และมันยิ่งใหญ่จริงๆ ทำแบบสมภาคภูมิดูหนังแล้วผมดูหนังรอบแรกผมขนลุกเลยโอ้โหมันยิ่งใหญ่มันมโหฬารตระการตาอย่างนี้เหมือนกับว่า คนรุ่นเก่าที่ไม่เคยเข้าโรงหนังนานๆอยู่บ้านมาเนี่ย ก็น่าจะลึกซึ้งแล้วก็รับรู้กับรสชาติความมันของก๊วยเจ๋งอึ้งยงจากมังกรหยกมาหลายเวอร์ชัน ผมอยากให้คุณเปิดใจแล้วมาดูเวอร์ชันนี้เถอะคุณจะรู้ว่าฉีเคอนี่คือตำนานของความมันจริงๆและคนรุ่นใหม่ผมไม่ต้องพูดอะไรมาก XiaoZhan หล่อสุดในโลก เชื่อเถอะครับว่าทั้งสองอย่างผสมผสานกันอย่างกลมกลืนและลงตัวที่สุดในหนังเรื่องนี้เมื่อคุณดูจบคุณจะรักฉีเคอคุณที่รัก XiaoZhan คุณจะรักเขามากยิ่งขึ้นเป็นอีกหลายร้อยเท่าทีเดียว เอาละครับทีนี้เสร็จแล้ววันนี้ก็มีนักพากย์หลายท่านที่จะ ที่ร่วมพากย์หนังเรื่องนี้ขอเชิญมาดูหน้าดูตากันหน่อยดีกว่าฮะ
ได้ค่ะแล้วก็
เชิญนะเชิญเชิญเชิญหลายท่านเลยฮะเชิญเชิญ
ทีมนักพากย์ทุกท่านนะคะที่ได้ให้เกียรติพากย์เสียงในเรื่องนี้นะคะก็ได้มาร่วมงานของเราในวันนี้ด้วย
คือพากย์ไปประมาณเกือบ20 ชีวิตอ่ะแต่บางท่านก็ติดภารกิจไม่ได้มาก็ที่มาก็เนี่ยคุณออสคุณออสบัญชานะฮะ
ค่ะ
นี่ คุณพาภาคอึ้งยง คุณนิวภาคมองโก แล้วคุณเอนี่คุณเอ พี่นันเอพี่นัน เอนี่เป็นคนที่พากย์คนเล็กหมัดเทวดาเป็นเด็กแนว เด็กแนวนั่งขี้ <laughs> คนนี้เลย นี่คนนี้แต่ตำนานเลยอนุ คุณอนุชนี่นะฮะก็พากย์ในหนังเรื่องนี้เป็นแม่ก๊วยเจ๋ง แล้วนี่ คุณยุ่งเมื่อก่อนเป็นดีเจวิทยุชื่อดีเจยุ่งพากย์เป็นลูกสาวเผ่ามองโกชื่อวาเจนอะไรหรือเปล่าวาเจนคนนี้ใช่ แล้วคุณติ๊กนี่คือน้องใหม่ในทีมของผมก็คือร่วมพากย์หนังเรื่องนี้ เกือบ20 คนแต่วันนี้ก็เห็นหน้าค่าตาแค่นี้ ที่คนที่เอ่ยชื่อไปแล้วว่าพากย์ตัวไหนตัวไหนเนี่ยถ้าไม่ดีก็ด่าไม่ถูกตัวไง เป็นคนพากย์นะฮะ หากทุกคนก็ยินดีและมีความสุขผมมีความสุขมากตรงไหนรู้ไหมฮะหลายคนเนี่ยอยู่กับทีมผมตั้งแต่เมื่อ30 ปีที่แล้วอันนี้คุณต้อย พระเอกช่อง3ร่วมพากย์ด้วยเนี่ยคนนี้ หลายคนที่เคยอยู่กับเรามาเมื่อ30 ปีที่แล้วแล้วก็แยกย้ายไปเติบใหญ่ไปเติบโตในหน้าที่การงานไปพากย์หนังกันใหญ่โตมโหฬารแต่เมื่อถึงวันที่บอกว่า จุดสุดท้ายของพันธมิตรมาถึงแล้วนะทุกคนพร้อมทุกคนเต็มใจแล้วก็ยินดีกลับมาร่วมทำงานหนังเรื่องนี้ ให้มังกรหยกจอมยุทธ์ผู้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆทั้งตัวหนังและทีมพากย์เดี๋ยวดูกันแล้วตอนจบเราจะรู้ว่าความยิ่งใหญ่ของหนังเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับ <laughs> ประมาณนี้
ค่ะแล้วก็จากที่ทุกท่านได้เห็นนะคะว่าพี่ๆทุกท่าน ก็เหมือนพี่ๆที่เป็นญาติเราเป็นคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาที่บ้านเราทั้งนั้นเราดูไม่ออกเลยนะคะว่าท่านเป็นนักพากย์ระดับชั้นนำของประเทศเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นการให้เกียรติการปิดตำนานครั้งสุดท้ายของพวกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่ว่าการปิดตำนานนี่คือนักพากย์ทุกท่านยังคงทำงานกันต่อนะฮะในแนวทางของตน เพียงแต่ว่าการพากย์สไตล์พันธมิตรนี่จะไม่มีแค่นี้เอง แค่นี้จริงๆ ทุกคนยังมีงานพากย์ดำเนินอาชีพในวิชาชีพที่ตัวเองรักตลอดไป ยังฟังเสียงกันได้ ยังรู้ว่าคนนั้นคนนี้เป็นเสียงใครเสียงใครยังมีอยู่ แค่ไม่มีสไตล์พันธมิตรเท่านั้นเอง ดูวันนี้และจดจำกันไว้ แล้วเรานึกถึงกัน ขอบคุณ 30 กว่าปีที่รักเรา และเราก็รักทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
นะคะ ขอหนูขออนุญาตนะคะให้ทางมีการให้พี่เจมอบของที่ระลึกให้กับทีมพันธมิตรนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะอีกแป๊บหนึ่งเสี่ยวจ้านจะมาแล้วนะคะแป๊บเดียวนะคะ
ยังไม่ถ่ายเลยนะ แมท ครับ ลงไปถ่าย